สวัสดีครับ ผมครูแป๊กนะครับจากศูนย์ครูตู่นะครับก็จะมาสอน Bio วันนี้โชว์เทคนิคให้ดูว่าการทำข้อสอบ IGCSE ของบอร์ด CIE เป็นประมาณไหนครับ มาดูโจทย์ข้อที่ 24 นะครับ เป็นโจทย์จริงจาก CIE นะครับ โจทย์บอกว่า diagram เนี้ยแสดงกล้ามเนื้อ muscles นะครับที่ control the size of the pupil in an eye นะครับ ในตาเราถ้ายังจำ structure ได้ก็จะมีตัวรูที่ให้แสงผ่านนะครับ เราเรียกว่า pupil นะครับ แล้วก็จะมีกล้ามเนื้อที่ใช้ control ขนาดของ pupil ขนาดของรูที่ให้แสงผ่านเนี่ยเราเรียกว่า iris ซึ่งก็เหมือนคล้ายๆกันในกล้องถ่ายรูปเลยนะครับ ทีนี้คำถามของโจทย์นี้ก็ถามว่า how do the muscles make the pupil larger ทำยังไงให้ไอ้รูรับแสงเนี่ยมันมีขนาดใหญ่ขึ้นทำไงให้ pupil มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ทีนี้มาดู structure ของมันมาดูโครงสร้างหน้าตาของมันนะครับตรงนี้นะครับอย่างที่โจทย์เขาชี้ให้ดูตรงนี้คือ iris นะครับ iris เนี่ยจะมี muscle อยู่ 2 เซตนะครับ นั่นก็คือในโจทย์ก็ชี้ให้ดูอยู่นะครับ นั่นก็คือ radial muscle แล้วก็ circular นะครับ radial muscle ก็คือ muscle ที่มัน radiate ออกมาจากจุดศูนย์กลางนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือจุดนี้ muscle พวกนี้นะครับ อีกอันนึง circular ก็คือที่เป็นกลมๆล้อมรอบ เปลี่ยนสีดีกว่า กลมๆล้อมรอบแบบนี้ ส่วนรูตรงกลางระบายสีอะไรดี สีเหลืองแล้วกัน รูนี้คือ iris นะครับทำยังไงให้ iris ใหญ่ขึ้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นสมมุติว่า pupil รูเนี่ยคือยางเนี่ย เพราะฉะนั้นแสงก็จะผ่านเข้ามาในรูนี้ใช่ไหมทำยังไงให้ยางใหญ่ขึ้น ถ้าเรามี muscle ที่ radiate ออกมาจากตรงกลาง เราก็ต้องดึงใช่ไหม ดึงในทุกทิศทุกทาง เพราะฉะนั้นรูก็จะขยายขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คืออะไร radial muscle จะต้องทำยังไง ถ้าต้องการให้ pupil ขยายขนาดใหญ่ขึ้น radial muscle ก็ต้อง contract ใช่ไหม ต้องหดตัวนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดการดึง pupil เนี่ยให้ขยายออก แสงก็จะเข้ามาได้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมาดู choice นะครับ A B C D radial muscle ข้อไหน contract ไม่ A ก็ C ใช่ไหม ทีนี้ circular มันต้องทำยังไง จำไว้เลยว่าถ้ามี muscle อยู่ 2 อย่างทำงานด้วยกันนะครับ muscle 2 ชิ้นจะต้องทำงานตรงข้ามเสมอ เพราะฉะนั้นถ้า radial muscle contract circular muscle ก็จะต้อง relax นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องตอบข้อ C ถึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ โอเค เมื่อกี้ทำโจทย์ไปแล้ว ทีนี้เราลองมาสรุปทฤษฎีที่ได้จากโจทย์ข้อเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วว่า pupil คือรูที่ให้แสงผ่าน ซึ่ง pupil เนี่ยถูก control ด้วยกล้ามเนื้อที่อยู่ใน iris นะครับ โดยที่กล้ามเนื้อใน iris iris ก็คือตาดำของเรานี่เอง ส่วน pupil ก็คือรูที่อยู่ตรงกลางตาดำนะครับ ใน iris มีกล้ามเนื้ออยู่ 2 เซต เซตหนึ่งคือ radial R A D I L muscles อีกเซตหนึ่งคือ circular กล้ามเนื้อวงกลมนะครับ circular muscles ทีนี้มาดู condition มี 2 อย่างนะครับ อย่างแรกถ้าเราเดินเข้าไปในห้องที่มีแสงมืดนะ แสงมืดก็คือ dim light นะห้องมืด คิดว่ารูในดวงตาของเราจะต้องขยายออกหรือว่าจะต้องหุบลง นึกถึงตาแมว แมวไปอยู่ในที่มืดรูม่านตาก็จะขยายออกใช่ไหมเพราะฉะนั้น pupil ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ดังนั้นตารางนี้เราเขียนว่า pupil diameter ก็จะต้องใหญ่ขึ้นนะครับ เราเรียกว่า dilate นะครับ ตรงข้ามถ้าเราเข้าไปในห้องที่สว่างจ้ามาก bright light นะฮะเป็นการป้องกันไม่ให้แสงเข้าไปในดวงตาเรามากเกิน ป้องกัน over exposure นั่นเอง ดังนั้น pupil ของเราก็จะต้องเล็กลงใช่ไหมครับ ตรงข้ามกับ dilate ก็คือคำว่า constrict นะการมาดูบรรทัดแรก การที่ pupil จะ dilate ขยายออกได้ เราเรียนจากโจทย์ข้อเมื่อกี้แล้ว radial muscle จะต้องดึงออกใช่ไหม ดังนั้นไอ้นี่ก็ต้อง contract พี่พอแค่เนี่ย เรารู้แล้วว่าถ้า muscle 2อย่างทำงานด้วยกันต้องทำงานตรงข้ามใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจำบรรทัดนี้จำอันเดียวได้เนี่ยที่เหลือเราจะเติมได้หมดเลย เพราะฉะนั้น circular muscle ก็ต้อง relax ถ้าบรรทัดนี้ relax อันนี้ก็ต้องตรงข้ามก็ต้อง contract อันนี้ก็ต้อง relax เห็นไหมง่ายไหม ทีนี้เราลองใช้ความรู้ที่ได้เนี่ยนะครับไปประยุกต์กับโจทย์อีกข้อหนึ่งแล้วกัน โอเค ทีนี้ลองมาใช้ตารางที่เราทำเมื่อกี้นะครับในการทำข้อ 4 ซึ่งเป็นข้อสอบเขียนมันก็จะยากขึ้นนิดหนึ่งนะ Jasmine went into a dark room from a bright corridor นะฮะไปในห้องมืดจากที่ที่สว่าง ข้อ A figure 4.1 represents Jasmine's right eye before and after entering the dark room นะฮะก่อนเข้า dark room เป็นยังไง แล้วก็หลังเข้า dark room เป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ A1 A1 complete figure 4.1 by drawing ชอบวาดรูปมากเลย the appearance of pupil and iris นะครับ ให้ draw ให้วาดรูปว่า pupil กับ iris จะเป็นยังไงก่อนเข้าห้องมืดกับหลังเข้าห้องมืดนะครับ อ่ะ ลองมาดูกัน ข้อ 1 before entering the dark room นะครับ สมมติว่าอันนี้เป็น iris นะครับ pupil ก็คือรูตรงกลาง iris ใช่ไหมเพราะฉะนั้น pupil เป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ label ให้เขาด้วย อันนี้ iris อันนี้ pupil นะครับ A few seconds after entering dark room นะครับ เพราะฉะนั้น pupil เป็นยังไงถ้าเข้าห้องมืด รูรับแสงก็ต้องขยายออก ขณะที่ iris ก็ประมาณเดิม เพราะฉะนั้นตาดำเราเท่าเดิม แต่รูม่านตาที่เรารับแสงเนี่ยมันต้องใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็วาดแบบนี้นะครับ pupil Iris โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย2คะแนนเนี่ยเราก็ได้เต็มไปเลยนะครับ ง่ายไหม ข้อ A2 label the following parts of the eye on the first diagram in figure 4.1 ซึ่งเรา label ไว้บ้างแล้วนะ iris เรา label แล้ว pupil label แล้ว sclera คืออะไร sclera คือตาขาวของเรา เพราะฉะนั้นตาขาวอยู่ไหนก็อยู่ข้างๆ ตาดำใช่ไหมตรงนี้นี่เอง sclera ซึ่งทำหน้าที่เป็น protective coat ป้องกันลูกตาเวลามีลูกบอลมากระแทก ไม่ให้ดวงตาเราระเบิดนะครับ ข้อต่อไป B4 explain how the size of the pupil was changed when Jasmine went into the dark room ข้อนี้แหละจะได้ใช้ตารางที่เราทำเมื่อกี้นะครับ size ของ pupil เปลี่ยนไปได้ยังไง เราเรียนไปแล้วใช้ iris control ใช่ไหม iris มีอยู่ 2 set of muscles นะครับ นั่นก็คือ radial ที่มัน radiate ออกจากตรงกลาง แล้วก็ circular เพราะฉะนั้นเราก็แค่พูดถึง 2 muscle นี้ เราก็มาดูคะแนน 2 คะแนนพอดีเลย ถูกไหม ดังนั้นถ้าเราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของ radial กับ circular นะครับ มันก็อย่างละคะแนนพอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบง่ายมาก pupil จะต้องขยายใช่ไหม โดยการให้ radial muscles contract and circular muscles ทำไง contract หรือ relax ตรงข้ามใช่ไหม ตรงข้ามกับ contract ก็ต้อง relax เพราะฉะนั้นนี่ 1 คะแนน กับอีก 1 คะแนน ก็ได้เป็น 2 คะแนนเต็ม จบแล้วครับวันนี้